แปลว่าเฉยโง่นะถ้าแปลตรงตัวเลย แต่ถ้าแปลขยายความต่อมาก็คือ ไม่รู้เรื่อง เฉยแบบไม่รู้เรื่อง ไม่เอาเรื่อง และก็ไม่ได้เรื่อง ไม่ไปอ่านไม่ไปศึกษาที่อาตมาเขียนบทความยาวเหยียดมาหลายบทความ คลิปวิดีโอเป็น 3-4 ชั่วโมงที่กล่าวชี้แจงแสดงมานั้น มีเนื้อหาสาระของหลักธรรมอยู่ในนั้นอย่างไรบ้าง ชายคนนี้ก็ไม่ฉลาดในธรรมเลย ที่จะไปศึกษาธรรมในข้อนั้นข้อนี้ที่อาตมาจำแนกแจกแจงมาเป็นเวลายาวนาน นี่แหละก็คือคนโง่แต่อวดฉลาดแล้วว่ากันแล้วพอมาแต่งกลอนก็แต่งผิดแต่งถูกไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ทีนี้ที่เขากล่าวมานะฮะ อันนี้ก็เป็นเหตุทำให้จับประเด็นการผิดไปหมดเลย ที่อาตมาภาพเนี่ย ทำไมรู้อยู่แล้วว่าการออกคลิปที่ตนร้องไห้ไปนั้นน่ะ จะมีผลอย่างไรต่อคนหลายๆคน โดยเฉพาะฝ่ายกเลวราชนั่นแหละมันจะจับไปเป็นประเด็นแล้วก็ยำพระมหาอุเทนหน้าดูเลยนะ รู้อยู่แล้วแต่ทำไม จึงยอมให้ คลิปที่ร้องไห้ในช่วงเวลานั้นออกไป ก็เพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นถึงความซาบซึ้งภายในใจของพระมหาอุเทนที่มีต่อพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั้น จะตัดออกตัดได้สบายอยู่แล้วเพราะรู้เหตุอยู่แล้วมันจะเป็นไปอย่างไรแต่ว่าต้องการให้ชนทั้งหลายเนี่ยได้รับความซาบซึ้งจากที่พระมุเทน ไปสักการะพระเขี้ยวแก้วเป็นรอบที่สองได้สัมผัสถึง กลิ่นธูปหอมแล้วก็กำยานอย่างชัดเจนในวูบแรกของการก้าวขึ้นไปบนที่เดินเวียนรอบประทักษิณนั้น ก็ถามสักหน่อยว่า ถ้าพระมุเทนไม่ได้รับกลิ่นหอมของธูปและกำยานมากระทบ ให้คณะประสาทได้สัมผัสอย่างชัดเจนนั้น พระมุเทนจะร้องไห้ไหม ไม่ร้องไห้อยู่แล้วครั้งแรกก็ไม่เห็นร้องไห้เนี่ย ไม่ร้องไห้อยู่แล้วแต่เพราะว่ามี พุทธคุณ ที่ พูดให้คุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ฟังว่า แม็กรู้ไหม ว่าธูปสามดอกที่เราจุด บูชาพระรัตนตรัยเนี่ย ธูปสามดอกนั้นธูปสามดอกนั้นเป็นการบูชาอะไร ธูปสามดอก เมื่อเราจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยต้องจุดธูปก่อน ที่จะไปจุดเทียนถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาก็ต้องมีคนจุดเทียนชนวนให้ เพื่อให้ท่านไปจุดธูปสามดอกให้ได้โดยสะดวกก่อนเพราะว่าธูปสามดอกเนี่ยมันจะจุดติดได้ลำบากถ้าดีหน่อยก็คือเอาน้ำมันไปชโลมเอาไว้ ก็จะจุดติดได้ง่าย สำหรับธูปสามดอกนั้น ธูปดอกแรกเป็นการบูชาพระปัญญาคุณ ธูปดอกที่สองเป็นการบูชาพระบริสุทธิคุณ ธูปดอกที่สามเป็นการบูชาพระมหากรุณาคุณ ดังนั้นกลิ่นธูปกำยานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระคุณโดยเฉพาะ แล้วเมื่อ กลิ่นธูปหอมกำยานที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธคุณนั้นมากระทบที่ ฆานประสาทของพระมหาเถร ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดความซาบซึ้ง อันนั้นก็เป็นผลพลอยได้มากกว่าที่ระลึกถึงการที่ตนมาต่อสู้แต่เพียงรูปเดียวแล้วก็เกิดความรู้สึกสะท้อนใจนะ มันเป็นเพียงส่วนร่วมเพียงแค่เล็กน้อยแต่ส่วนร่วมที่สำคัญที่สุดก็คือกลิ่นธูปหอมกำยานนั่นเอง ที่เข้ามาแตะจมูกของพระมหาเถรได้กลิ่นอย่างชัดเจนเกิดความซาบซึ้งจนกระทั่งถึงน้ำตาร่วงไหลแล้วก็ไม่อดกลั้นเอาไว้ปล่อยให้น้ำตานั้นร่วงไหลออกมาจนกระทั่งสิ้นสุด ที่น้ำตาจะร่วงไหลออกมานั้น นี่คือนัยสำคัญเพราะต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงอานุภาพของพุทธคุณ ที่เมื่อมาถึงพระมหาเถรได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ทำให้พระมหาเถรโอ้โหเกิดกำลังจิตกำลังใจมหาศาลเลย ที่จะยืนหยัดต่อสู้ต่อไปเนี่ยอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ย อันนี้คือนัยสำคัญแต่จับประเด็นกันไม่ได้เลย รวมทั้งชายคนนี้รวมทั้งพระด้วยนะ พระก็พลอยกระเลวลาไปกับเขาด้วยนะ ทำแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอต้องร้องไห้ด้วยเหรอ ไปปกป้องแค่นี้แล้วท่านทำได้หรือเปล่าแค่นี้ที่ผมทำมาทั้งหมดนะ ทั้งแสดงคลิปวิดีโอทั้งเขียนบทความยาวนานเลยเนี่ย อันนี้ คือความที่โง่เขลานั่นเองที่จับประเด็นไม่ได้ สาระสำคัญที่ควรในการจับ แล้วก็ทำให้ตนเนี่ย เกิดความซาบซึ้งในพุทธคุณเนี่ย ทำไมจึงจับไม่ได้ล่ะคนพวกนี้ก็เพราะว่าจิตมันหยาบนี่ไง อาตมาก็บอกแล้วว่าถ้าจิตไม่ละเอียดอ่อนไม่นิ่งพอสมควรเนี่ย จะสัมผัสกลิ่นธูปหอมหรือว่ากำยานไม่ได้นะ ในพระพุทธสูตรก็เช่นเดียวกันก็ได้กลิ่นดอกไม้ ที่เหมือนเอาไปแช่น้ำแล้วเอาขึ้นมาก็โชยกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างน่าได้กลิ่นเนี่ย จิตของคนพวกนี้โดยเฉพาะชายคนนี้ไม่มีสิทธิ์ ที่จะได้กลิ่นธูปหอมกำยานนั้นเลย อันนี้ก็คือความที่เขาเป็นคนที่มีจิตกระด้าง เป็นจิตหยาบนั่นเอง ไม่เป็นจิตที่ละเอียดอ่อนแล้วก็นิ่งพอสมควรสัมผัสไม่ได้หรอกคนพวกนี้ เราอุตส่าห์เอาคลิปที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ ในช่วงเวลานั้น แสดงให้ดูกลับไม่รู้นัยสำคัญของพระพุทธคุณเลย อันนี้แหละเขาเรียกว่าปัญญาโง่เขลาแล้วก็มาอวดฉลาดในภายหลังเนี่ย ชายคนนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยเขาเรียกว่าโง่แต่อวดฉลาด